รางวัลสุพรรณหงส์หลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ รางวัลสุพรรณหงส์เป็นรางวัลที่มอบให้แก่บุคคลที่อยู่ในวงการผลิตภาพยนตร์ไทย ซึ่งมีผลงานดีเด่นที่สุดในสาขาต่างๆ เช่นนักแสดงนำนักแสดงประกอบ ผู้กำกับภาพยนตร์และภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ในวันนี้ในงานแจกรางวัลสุพรรณหงส์ได้เดินทางมาถึงครั้งที่ สามสิบสอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ สวัสดีทุกคน กลับมาพบกับเชอกับรายการไปด้วยกันนะ ตอนนี้เชอยืนอยู่ที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัย สยามพารากอนนะคะ และพร้อมสำหรับการประกาศผลรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ สุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วนะคะ จะรออะไรนะคะ ไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้างานสุพรรณหงส์เดี๋ยวมาพบกับน้องจ๊ะจ๋ากันค่ะ น้องจ๊ะจ๋าแนะนำตัวเองหน่อยลูก
สวัสดีค่ะจ้าจ๋าสุภารัตนพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นนางเอกภาพยนตร์วัยเป้งสองค่ะค่ะ
วันนี้ที่งานสุพรรณหงส์รู้สึกไงบ้าง
เขาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าในวันนี้นะคะ หนูมาเป็นทีมงานของนักแสดงวัยเป้งสองค่ะงานสุพรรณหงส์นะคะ หนูก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทุกๆคนค่ะ ที่ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ มารู้จักกับน้องโนรินกันค่ะ น้องโนรินคะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะลูก
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อโนลินนะคะ อายุ สิบห้า ปีค่ะ ก็มาร่วมยินดีนะคะ ให้กับว่าพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกคนค่ะ
เป็นครั้งแรกด้วยหรือเปล่าที่มาร่วมงานแบบนี้
ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ใช่ไหมน้องรู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับการแจกรางวัลสุพรรณหงส์ในครั้งนี้
ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะว่าเป็นการสนับสนุนนะคะ ภาพยนตร์ของไทยนะคะ ทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าค่ะ
เจอสองหนุ่มน่ารักมาก น้องเทอร์โบกับโฟวิว น้องเทอร์โบกับโฟวิวแนะนำตัวให้เพื่อนๆ
ครับ
รู้จักหน่อยค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับเทอร์โบโฟวิวนะครับ
บ
ผมเทอร์โบครับ
ผมโฟวิวครับ พวกเรามาจากค่าย Rabbit Moon นะครับ
ปัจจุบันทำอะไรกันอยู่คะ
ครับ ปัจจุบันเป็นศิลปินดูโอครับผม เพิ่งปล่อยเพลงกันมา
ชื่อเพลงอะไรเอ่ย
เป็นซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเราครับ ชื่อเพลงว่า Introvert คุยแค่กับเธอครับ
Introvert คุยแค่กับเธอ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการแจกรางวัลในครั้งนี้
ครับ รู้สึกเอ่อตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาร่วมงานสุพรรณหงส์ครับ แล้วซึ่งมันเป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่แล้วมีเกียรติมาก คือเราติดตามมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าแบบคือเราเป็นสายภาพยนตร์เราชอบดูภาพยนตร์มาก
อ๋อเหรอ
แล้วพอเรามาได้ดูแบบเบื้องหลังแต่ละคนของแต่ละเรื่องคือแบบ
ค่ะ
เออเป็นอีกหนึ่งงานที่แบบประทับใจครับ
แสดงว่าเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วด้วย
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็
ใช่ไหม
ลุ้นมากเลยครับ เพราะว่าทุกเรื่องที่แบบเป็นโนมินีอะครับ ก็คือแบบ คือเราเลือกไม่ถูกเลยว่า
ใช่ใครจะได้
เรื่องไหนจะได้รางวัลคือ
ดูครบทุกเรื่องแล้วด้วย
ใช่
ใช่สำหรับโบดูครบหมดเลยแล้วก็แบบเฮ้ยมันสูสีกันมากอะเนาะ
คือแบบ ใช่เราแบบลุ้นมากเลยครับว่าใครจะได้รางวัลเพราะทุกคนก็คือเหมาะสมกับรางวัลมากๆ
จริงๆ ขอบคุณน้องมากนะคะสำหรับวัน
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากครับ
นี้ขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะลูก ตอนนี้อยู่ที่หน้างานแล้วก็อยู่กับเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดารุณีน้องคะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราดารุณี
สวัสดีค่ะ ดารุณี
อ่ะแนะนำตัวเองก่อนทีละคนเลยชื่อเล่นชื่ออะไรบ้าง
ค่ะ ชื่อมิมี่ค่ะ สวัสดีค่ะเลมี่ค่ะ สวัสดีค่ะซีโมนค่ะ สวัสดีค่ะทีต้าค่ะ สวัสดีค่ะเคลลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะจีจี้ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราอยู่ที่งานสุพรรณหงส์รู้สึกยังไงบ้างมาร่วมงานวันนี้
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าได้เจอพี่ ๆ นักแสดงแล้วก็พี่ ๆ ผู้กำกับ แล้วก็พี่ ๆ ทีมงานภายใต้ภาพยนตร์มากมายเลย
ค่ะเพราะจริงๆนี่ก็เป็นครั้งที่สองของพวกเราแล้วนะคะที่ได้เข้ามาร่วมงานสุพรรณหงส์ครั้งนี้ค่ะก็ดีใจมากจริงๆแล้วก็ร่วมลุ้นไปกับทีมทุกคนด้วยเพราะว่าก็เนี่ยนั่งเล่นนั่งลุ้นกับน้องอยู่ว่าแบบเฮ้ยหนังภาพยนตร์เรื่องไหนที่จะได้รับรางวัล
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับภาพยนตร์ทุกเรื่องเลยค่ะ ที่ได้เข้าชิงในงานนี้นะคะ เพราะว่าทุกเรื่องสุดยอดมากจริง ๆ ค่ะ
อ่าแล้วก็ตอนนี้มีผลงานอะไรกันบ้าง
ค่ะก็ขอฝากเพลงนะคะ ซิงเกิลที่ สอง ของพวกเราค่ะ Let Me Be Your Boy นะคะ สามารถรับชมได้ที่ YouTube และ Bitmoon Corp ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามโซเชียลของพวกเรานะคะ พิมพ์ไปว่าอ่ะพิมพ์ไปว่า Daruni underscore official ค่ะ
สะกดยังไงเอ่ย
สะกดว่า D A R U N I นะคะ
งั้นก็เดี๋ยวพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะ ผลงานให้ปังๆเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับรางวัลสุพรรณหงส์เกียรติยศปีนี้นะฮะได้แก่ รองศาสตราจารย์บรรจงโกศลวัฒน์ครับ
ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์บรรจงด้วยนะครับ
รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ เขาใช้มุกเดิมนะต้องหาก่อนทีนี้ไม่ต้องหามันเห็นเลยเนี่ยสายขึ้นมาเร็ว โฟคิง อัชราเจริญบุรกล้อง
กูทำเพื่อพวกเรา มึงอะทำเพื่อใคร โรงเรียนมึงเหรอ เพื่อนมึงเหรอ ศักดิ์ศรีมึงวะ
ตอนนี้เราอยู่กับดาราสมทบยอดเยี่ยมของปีนี้ น้องทรายเจริญปุระ อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้างได้รับรางวัลแล้ว
ตื่นเต้นตื่นตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ คือตอนเด็กๆอ่ะ เออเราเห็นแบบ เราเห็นคนอื่นได้ เราเห็นพ่อได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็อยู่กันแบบ
จริงว่าขนลุกเนาะ
เอ้ย เราก็อยู่มาสามสิบปีแล้วก็เราก็ได้กับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่เหมือนกันการได้รับการกอดเนาะจากคนที่ทำงานอยู่ในวงการเดียวกันใช่มันเป็นกำลังใจอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ กำลังใจอย่างดีเลย
จริงๆแล้วการที่เป็นนักแสดงแล้วได้รับการเลือกให้มาถ่ายทอดบท ถ่ายทอดภาพในหัวของผู้กำกับของทีมงาน
ค่ะ
เราก็ถือว่าดีใจมากๆแล้ว อันนี้ก็ดีใจขึ้นไปอีก แล้วก็ต้องขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณคนดูทุกๆคนด้วยนะคะ ที่รักแล้วก็สนับสนุนหนังไทยไปดูในโรงหนัง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญมากๆเหมือนกันนอกเหนือไปจากที่ได้รางวัลค่ะ
แล้วบทที่ได้รับเป็นยังไง
บทก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆบทก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ
จริง
อย่างในโฟร์คิงสองคือตอนแรกคนจะนึกว่าเออหนังมันผู้ชายมากๆเนาะแบบว่าผู้ชายมาทำอะไรคะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ามันก็เป็นแบบมีมีความดราม่าคือหนักทั้งในเรื่องของเขามี
ค่ะ
part action กันด้วยใช่ไหมแล้วก็ในเรื่องของความ
ใช่
dramatic ด้วยอะค่ะ ก็โอเคได้รับความเชื่อใจให้มาถ่ายทอดตรงนี้ก็ ผลลัพธ์ก็อย่างที่หลายคนได้ดูกันไปแล้วค่ะ
ก็คือเป็นกำลังใจให้กับทรายเพราะว่าได้ดูเรื่องนี้ด้วย
อุ้ยจริงเหรอ
เธอเป็นพี่สาวที่แบบว่าฉัน
แกร่งมากใช่ไหม
อยากจะกราบ ความแบบว่า
<laughs> พูดแทนใจ
รักน้อง
โอ้ก็รักเขาใช่ค่ะ
ยอมทุกอย่างเนาะก็สมกับรางวัลนี้เลย
เย้ขอบคุณมากเลย
เนาะก็ขอบคุณมากนะยินดีมากเลยยินดีด้วย
ขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณมากมากค่ะ
รางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ได้แก่ พิสิฐพล เอกพงศ์พิสิฐ จากเพื่อนไม่สนิทค่ะ
คุณโจ
ไปพบกับน้องจำดาราสมทบชายวันนี้น้องจำคะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับจำพิสิทธิ์พลนะครับ
วันนี้ก็ได้รางวัลด้วยรู้สึกเป็นไงบ้าง
โอ้รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็ คือมันเหมือนเป็นหลักฐานว่าสิ่งที่เราทุ่มเทไปมันสำลิดผลขึ้นมาอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากๆดีใจมากๆครับ
แล้วแล้วในบทที่ได้รับนี่เป็นยังไงบ้างคะยากง่ายยังไง
ก็เป็นบทที่ต้องเปลี่ยนลุคเยอะ วันแรกที่เราอ่านบทอะเรารู้สึกว่า เราอยากจะถ่ายทอดเราอยากจะสื่อสารแบบข้อความเนี้ย
ค่ะ
ในหนังเรื่องนี้จริงๆก็เลยแบบว่าตัดสินใจเปลี่ยนลุคแล้วก็ยอมที่จะแบบ เต็มที่กับหนังเรื่องนี้แบบเต็มที่มากๆใช่ครับ
งั้นก็ถือว่าคุ้มค่าการลงทุน แล้วก็ความตั้งใจและทำอย่างเต็มที่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
งั้นก็ลองพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยสิคะ
ครับก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ support ภาพยนตร์เรื่องเพื่อนไม่สนิทนะครับก็อยากฝากให้ทุกๆคนยังยังคง support ภาพยนตร์ไทยในโรงภาพยนตร์ไทยครับผมใช่ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เสียใจด้วยนะครับท่านขุน ท่านบังคับให้ผมไม่มีทางเลือก
ถ้าพวกมันเป็นผี ผมจะเป็นยมบาล
ภาพยนตร์เรื่อง ธี่หยดค่ะ คุณนีนาจงไพบูลย์คุณไอมี่อิสลาม คุณศิวกรสุขลังการ คุณอาพรมีบางอย่าง และคุณรุจิราชัยพัฒน์ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
และรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง สาขาออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมได้แก่
แมนสวงค่ะ
ยังคงไม่มีการแต่งตั้งวังหน้าและไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนฟ้าผลัดแผ่นดินเพลาใดเจ้าคุณวิเชียรก็ไม่มีเอกสารนั่น ถ้าเช่นนั้นจะต้องอยู่สักที่หนึ่งในแมนสวงพวกเอ็งรีบไปหามาให้จงได้
และรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง สาขากำกับศิลป์ยอดเยี่ยมได้แก่
ภาพยนตร์เรื่อง แมนสวงค่ะ คุณนักรบมูลมานัสและคุณสุประสิทธิ์ภูตคามค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ยังคงไม่มีการแต่งตั้งวังหน้าและไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนฟ้าผลัดแผ่นดินเพลาใดเจ้าคุณวิเชียรก็ไม่มีเอกสารนั่น ถ้าเช่นนั้นจะต้องอยู่สักที่หนึ่งในแมนสวงแมนสวง เพื่อเปิดโปงไอ้คนที่คิดกบฏให้ทันการ
ให้มันไปฝึกรำเป็นตัวพระแมนสวงอ่ะ มันไม่เหมือนที่อื่น
เอกสารจะมาอยู่ที่แมนสวงได้อย่างไร มึงจะบอกกูได้หรือยัง พวกมึงเป็นใครกันแน่
พวกกับผมเป็นแค่ไพ่ครับ
หากครั้งนี้กูทำภารกิจสำเร็จ กูจะได้มียศมีศักดิ์ศรีไม่ต้องเป็นอ้ายไพร่ให้ใครเขาบังคับข่มเหงได้อีก
รางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง สาขาดนตรีประกอบยอดเยี่ยมได้แก่
ภาพยนตร์เรื่อง เธอกับฉันกับฉัน เต็งพิกุลค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
และรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง สาขาเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่
เพลงยื้อจากภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อค่ะ คุณปรีชาปักไทยเฟิร์สมิวสิกค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
และรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง สาขาลำดับภาพยอดเยี่ยมได้แก่
เพื่อนไม่สนิทค่ะคุณชลสิทธิ์อุปนิขิตค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
และรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง สาขากำกับภาพยอดเยี่ยมได้แก่
ภาพยนตร์เรื่อง Red Drive ค่ะ คุณบุญยนุชไกรทองค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ทุกคนก็มีเรื่องที่ไม่อยากบอกใครทั้งนั้นแหละ
ไปเอามาจากไหนอะ นี่มึงไปปล้นมาอีกแล้วใช่ปะ
มึงจะอะไรนักหนากับกะหรี่วะไอ้เต๋อ
อะไรก็ได้อะอย่าทิ้งเราได้ปะเราไม่เหลือใครแล้วอะ
ถ้าเธอรักใครมาสักหนึ่งคน และผลคือเขาจะไป ขอแค่สักครั้งที่ยังน้อยเธอสุขใจไหมทำได้เพียงตอนสุดท้าย
เฮียมึงไม่ทำตามแผนวะ
ก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร คำไหนก็ยอมโดยดี
มา มึงเจอกูเฮีย
จะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร
และรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง สาขาภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยม ได้แก่
The Last Breed of สามย่าน
มหาลัยมันไม่คุยอะไร มันพูดหน้าฉากมันก็พูดว่ามันดีแล้ว ดูแลศาลเจ้าแม่ พี อาร์ ต่างๆนานา แต่ว่าจริงๆ คือไม่เคยไปคุยอะไรกับพี่นกเลย ไม่เคยไปคุยอะไรกับศาลเจ้าแม่ที่มีกรรมการเป็นเด็กรุ่นใหม่เลย อยากทำอะไรก็ทำตามใจชอบ
เขากางเต็นท์ไว้เรียบร้อยแล้วเว้ย
อืม
ชีวิตเล็กๆน้อยๆที่เขาเติบโตมาตรงนั้นคุณไม่เห็นคุณเห็นแค่พื้นที่อย่างเดียว
เราต้อง alert ตลอดเวลา มันจะมาพังบ้านเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่านี่มันที่ดินของจุฬา ถ้าเราพลาด ถ้าเราทำเป็นโอ้ครั้งนี้เขาไม่มาย้ายเราหรอก นอนเฉยๆเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มาดึงไปเลย
มันย้ายไม่ได้ มันไปอยู่ได้ที่ไหนล่ะศาลเจ้ามีเท่าหยิบหยิบมดมีศาลเจ้ามีครึ่งหนึ่งนี้ยังไม่ถึงเลยมั้ง
และรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง สาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่
สัปเหร่อค่ะคุณทิติศรีนวลค่ะ
อันนี้ถามแบบโง่ๆเลยเด้เขาจัดงานศพเพื่อหยัง
ยามมีคนตายให้พากันมาลาคนตายเป็นเทื่อสุดท้ายแล้วล่ะ
เขาคือบ่บอกตอนเป็นๆเพราะ
เงามึงฮู้ติว่าเขาสิตายยามใด
ความตายนี่มันฆ่าเฮาได้แค่ครั้งเดียวเองเดะ แต่ความฮักนี่มันฆ่าเฮาไปเรื่อยๆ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 จนกว่าเฮาสิตายพู้นเดะอ้าย
ไม่เขา ไอ้
และรางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ได้แก่ ทิติยาจีระพรศรีจากภาพยนตร์เรื่องเธอกับฉันกับฉันครับ
ตื่นเต้นมากอยู่กับดารานำหญิงชื่อน้องใบปอน้องใบปอครับ
ใช่
ได้รับรางวัลแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกแบบว่าชื่นใจเลยค่ะ รู้สึกว่าที่เราทำมามีคนเห็นค่ะ จริงๆ
สำเร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วบทที่ได้รับน้องเป็นยังไงบ้างคะ ยากง่ายยังไง
ค่ะบทที่ได้รับนะคะก็คือยูกับมีค่ะฝาแฝดค่ะ ในเรื่องเธอกับฉันกับฉันนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนก็ยังแบบว่าติดภาพหนูอยู่ว่าแบบเอ้ยน้องมีฝาแฝดหรือเปล่า แต่ว่าจริง ๆ หนูไม่มีนะคะ ก็เธอกับฉันกับฉันมันยากมากๆ เพราะว่ามันเป็นหนังเรื่องแรกนะคะ ที่มาเล่นเป็น double ฝาแฝดค่ะ
ก็ฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อย
ก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะที่ support ใบปอมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ฝากภาพยนตร์ไทยด้วยค่ะ ภาพยนตร์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ ค่ะยินดีด้วย
สำหรับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง ได้แก่ คุณทิติศรีนวลจากภาพยนตร์สัปเหร่อค่ะ
รางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะ ได้แก่ ชาติชายชินสิทธิ์ จากภาพยนตร์สัปเหร่อ
มีกับพ่ออีใบเขาวะ
เป็นยังอยู่ดีๆคือว่าของเสียครับ
กูมีวิธีเฮ็ดให้มึงพอมันได้แต่ว่ามึงน่ะต้องมาเป็นสัปเหร่อซอยเจิดมัน
ข้อเสนอนี้ก็น่าสนใจอยู่ครับ
กูบ่ไปบ่ได้บ่วะ
บ่ไปยังไงมึงตกลงกับพ่อกูไว้แล้วแม่ แม่มันนี่ใหญ่กว่างานศพคนอีกว่ะ
มึงเป็นบ้าที่เจิด
ครับ
แล้วติ
สวัสดีครับ
แล้วพ้องที่แม่กูมีหำ
คนรอบคอบกูบ่รู้กูจะตกใจที่มึงสับหรือว่ามึงมีพัตเตอร์
ภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในปีนี้ได้แก่ สัปเหร่อค่ะ
คือจากไปบ่บอกบ่กล่าวไป อย่าง ยังมาทำไปรับปริญญาเลยเด้
บ่เป็นหยัง บ่จากมื้อนี้มื้อหน้าก็จากกันคือเก่า
น้องต่อกับน้องบาสเดี๋ยวเราไปรู้จักน้องกันนิดหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับบาสอโศพัฒน์ครับ
ของธนายุทธครับผมจากแมนสวงครับวันนี้
ครับ
จากแมนสวง
ใช่ครับผม
ได้เข้าชิงหลายเรื่องเลย
ได้ชิงแล้วก็ได้ไปสองรางวัลดีใจมากครับผม
เล่นเป็นอะไรในแมนสวงกัน
อ๋อผมเล่นเป็นว่านครับ
เป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์
เป็นคนสิ
เล่นเป็นคุณฮงครับผมเป็นเจ้าของแมนสวงครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่ในงานสุพรรณหงส์
ใช่ครับ
บ้างกับการจัดงานวันนี้
อ๋อก็ต้องรู้สึกผมสำหรับผมผมรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาสุพรรณหงส์แล้วก็เห็นบรรยากาศงานแล้วก็เราตื้นตันใจแทนคนที่ได้รับรางวัลทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะเบื้องหน้าไม่เท่าไหร่เบื้องหลังเป็นคนที่แบบ คือเราเป็นนักแสดงจะรู้ว่าคนเบื้องหลังคือเหนื่อยมากกว่าจะได้ผลงานดีๆออกมาชิ้นหนึ่งเราก็เลยดีใจแล้วก็ตื้นตันใจแทนพวกเขาเลยครับ
น้องล่ะคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติเพราะว่า เป็นงานที่มีมานานแล้วปีนี้เป็นปีที่ สามสิบสอง ก็ขอบคุณผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็กรรมการด้วยที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการทำงานของพวกเราแล้วก็ขอบคุณคนดูที่เปิดโอกาสแล้วก็เปิดใจให้ให้ให้แมนสวงเนี่ยเข้าอยู่ในใจของหลายคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจแทนทีมงานหนังมันได้ทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
มีศักดิ์ศรีไม่ต้องเป็นอ้ายพระให้ใครเขาบังคับข่มเหงได้อีก
พวกมันล้วนต้องการใช้เอกสารลับเป็นอาวุธทำลายฝ่ายอื่น
วันนี้ถึงแม้นฟ้าจะยังไม่เปลี่ยนแต่ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเรือจะหันหัวไปทิศทางใด
ปิดฉากลงไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชอขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในสาขาต่างๆด้วยนะคะและงานแจกรางวัลสุพรรณหงส์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมและผลักดันช่วยให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเติบโตและพัฒนาไปอย่างยั่งยืน เชอและรายการไปด้วยกันนะขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้เชอก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีทุกคน